สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นรุ่นไตรมาส 65 นะครับ หรือว่าเป็นรุ่นจำปีรวยเหนือเมฆนั่นเอง เนื้อที่จะนำให้ทุกท่านได้ชมนะครับผมสำหรับเนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อมหาชนวนรมดำโบราณนะครับผม นี่เป็นซีลเดิมๆนะครับผมนี่นะครับมีโลโก้วัดแบบนี้นะครับ ซีลหนาอยู่ล่างนะครับซีลบางอยู่บนนะครับผมนี่นะครับมีรอยบากเดี๋ยวเราจะมาชมด้านในนะครับ เหรียญมหาชนวนรมดำโบราณนะครับด้านในกำมะหยี่จะเป็นสีแดงนะครับผมนี่นะครับกล่องเดิมนะครับกล่องเดิมแบบนี้นะครับ กำมะหยี่ด้านในเป็นสีแดงนะครับ นี่นะครับเป็นสีแดงแบบนี้นะครับผม เป็นฟองน้ำเหมือนกันนะครับกดจุ่มลงไปเอาไว้ใส่เหรียญนะครับผม มหาชนวนรมดำโบราณนะครับซีลในนะครับซีลในถุงเป็นถุงแก้วนะครับแบบนี้นะครับซีลมาหนาๆแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามนะครับว่าเหรียญนี้มีความสวยงามอย่างไรนะครับ นี่เลยนะครับผมลักษณะเหรียญมหาชนวนรมดำโบราณนะครับผมเป็นหูตันนะครับผมเป็นหูตันแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับหูตันแบบนี้นะครับ ห่วงเป็นลายกระหนกนะครับสวยงามนะครับผมนี่นะครับองค์ปู่นะครับใบหน้านะครับคมชัด ชัดเจนนะครับชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับรายละเอียดชัดเจน จมูกโตๆนะครับผมดวงตาคมชัดเขี้ยวใหญ่ๆนะครับ องค์ปู่สวยนะครับคมมากนะครับรายละเอียดชัดเจนนะครับนี่นะครับชุดแต่งกายต่างๆนะครับผม แล้วก็ผิวเหรียญด้านหลังนะครับผิวเหรียญด้านหลังผิวตึงนะครับผิวตึงแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับรมดำโบราณนะครับผมแล้วก็บริเวณนะครับ ลวดลายตรงนี้นะครับเป็นลายไทยแบบนี้ก็เป็นลักษณะลวดลายเหมือนเป็นก้อนเมฆนะครับผม สังเกตนะครับสังเกตผิวนะครับผม รมดำนะครับก็จะมีผิวรุ้งๆนะครับแบบนี้นะครับผิวรุ้งเกิดขึ้นนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับตรงบริเวณชายแคลงนะครับชายแคลงขององค์ปู่นะครับผมก็จะมี ลักษณะขึ้นรุ้งๆด้วยนะครับสวยงามนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับผมท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผม ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญ เราจะมาดูด้านบนกันก่อนนะครับด้านบนก็เป็นหูเรียบๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ลาภผลพูนทวีร่มเย็นเป็นสุขอุดมทรัพย์นะครับผมตรงกลางนะครับตรงกลางก็จะเป็นมหายันพุทธซ้อนนะครับ เป็นดวงตราท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมนี่นะครับถ้าเราดูหลังเหรียญแบบนี้ก็ลักษณะยันก็คือเป็นยันเดียวกับจำปี45เลยนะครับผม นี่นะครับ อินรักษานะครับผมรักษาท้าวกุเวรรักษานะครับผม ยันนี่ครับยันเดาะท้าวเวสสุวรรณโณอยู่ด้านล่างนะครับผม แล้วก็ยันณเทวดานะครับอยู่ทางด้านบนนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับผมนี่นะครับวัดจุฬามณี สมุทรสงครามนะครับผม ฉลองกฐิน2อารามพ.ศ. 2565นะครับผมแล้วก็มีการตอกโค้ดเหลงนะครับมีการตอกโค้ดเหลงไว้บริเวณนี้นะครับเหลงก็จะเป็นเหลงตัวเล็กๆนะครับแบบนี้นะครับ ลักษณะเป็นเหลงต่อแบบนี้แล้วก็ตำแหน่งนี้นะครับผมจะเป็นการเลเซอร์โค้ดหมายเลขของเหรียญนะครับผมนี่นะครับเป็นการยิงเลเซอร์หมายเลขโค้ดเหรียญนะครับ เนื้อมหาชนวนรมดำโบราณนะครับผมจัดสร้างอยู่ที่ 29,999 เหรียญนะครับผม ตัวนี้ก็เลขละประมาณ 5,000 กว่าๆนะครับผมก็เป็นเลขลำดับ ต้นๆอยู่นะครับขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมก็จะเห็นสีที่เป็น เนื้อผิวมหาชนวนด้านในนะครับผมก็จะเป็นสีออกทองแดงนะครับค่อนข้างเยอะนะครับการตัดขอบนะครับตัดขอบคมสวยงามนะครับ เบอร์ด้านหลังนะครับผมแทบจะไม่มีเลยนะครับผมนี่นะครับเบอร์เล็กๆนะครับการตัดขอบของ บล็อกก็คือตัดคมมากนะครับผม เหรียญนะครับชนวนรมดำโบราณก็คือมีการปั๊มเหรียญขึ้นมานะครับมีการปั๊มเหรียญขึ้นมาแล้วก็นำไปรมดำก่อนนะครับแล้วมีการไปตัดปีกทีหลังนะครับผมเพราะฉะนั้นการตัดปีก ทีหลังเราก็จะเห็นเนื้อด้านในนะครับเนื้อด้านในแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับมีความสวยงามนะครับสวยงามที่เห็นเนื้อด้านในแบบนี้นะครับเป็นการโชว์ผิวขอบนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ โชว์ผิวขอบ เหรียญทุกเหรียญนะครับตัดขอบคมนะครับชัดเจนนะครับผมแล้วก็ บล็อกนะครับทำได้สุดยอดมากนะครับผมขอบเหรียญด้านข้างด้านล่างนะครับผมสังเกตดูความหนาของขอบเท่ากันนะครับ การเซตบล็อกตัดนะครับก็คือเท่ากันแล้วก็เซตบล็อกหน้าบล็อกหลังนะครับที่ ตรงกันนะครับผมสังเกตดูบล็อกหน้านะครับผมขอบจะเล็กกว่านะครับขอบจะเล็กนะครับส่วนด้านหลังขอบจะหนานะครับ การเซตบล็อก2บล็อกให้ตรง center กันก็ถือได้ว่าสุดยอดนะครับสุดยอดปั๊มออกมาแล้วมีความสวยงามนะครับ ตัดเหรียญออกมาได้มีความสวยงามมากๆสิ่งที่ยากนะครับในการปั๊มเหรียญก็คือการทำขอบให้เล็กๆแบบนี้นะครับผม เพราะว่าถ้าขอบใหญ่นะครับก็สามารถที่จะ เยื้องไปด้านใดด้านหนึ่งได้นะครับแต่ถ้าขอบเล็กๆแบบนี้การเยื้องนะครับก็จะทำให้เหรียญนั้น ดูไม่สวยงามนะครับผมดูไม่สวยเพราะฉะนั้นการทำขอบบล็อกเล็กนะครับผมจึงเป็นอะไรที่ท้าทายนะครับแล้วก็มีความสุดยอดกว่านะครับผมนี่นะครับ ผิวเหรียญตึงๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับผมจำปีรวยเหนือเมฆนะครับผม ชนวนรมดำโบราณนะครับ เป็นหูตันนะครับ หูตันแบบนี้นะครับจำไว้นะครับผมนี่นะครับ หูตันแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตำแหน่งนะครับตำแหน่งต่อโค้ดเหลงกับหมายเลขนะครับ จะอยู่ทางด้านหลังนะครับตำแหน่งโค้ดเหลงก็จะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นชนวนรมดำนะครับ จะอยู่บริเวณนี้ เลเซอร์โค้ดเหรียญนะครับ หมายเลขก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับผม หมายเลขไม่ได้ตอกนะครับ เป็นการยิงเลเซอร์นะครับ แบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ คมๆเลยนะครับ คมชัดชัดเจนนะครับผม นี่นะครับ เหลงนะครับ ตอก ไว้บริเวณตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับ ผิวตึงทั้งด้านล่างด้านหลังเลยนะครับผม เหรียญร่วมบุญกฐิน2อารามนะครับ ก็เป็นการ ร่วมบุญกฐิน2วัดด้วยกันนะครับผม วัดที่1ก็คือวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ วัดที่2ก็วัดเขาล้อเหนือจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะครับผม ใครที่ได้จองเหรียญนี้ไปนะครับ ก็ได้มีโอกาสร่วมบุญกับทางวัดนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ ได้มีโอกาสนะครับ ได้เหรียญนะครับ สวยๆงามๆนะครับ ไว้บูชาแล้วก็พิธีดีนะครับผมตลอดไตรมาส 65 เลยนะครับจำปีไตรมาส 65 นะครับ เขียนชัดเจนนะครับ ก็เหรียญนี้เข้าพิธีพุทธาภิเษกตลอด 3 เดือนนะครับ ไตรมาสปี 65 นั่นเองนะครับ สวยงามนะครับ ใครที่มีไว้บูชาก็ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับผมของหลายๆท่านนะครับที่ได้ร่วมบุญนะครับ แล้วก็ได้มีเหรียญที่มีความสวยงามเข้มขลังแบบนี้เอาไว้บูชานั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ชมเนื้ออื่นๆนะครับ ก็สามารถย้อนคลิปไปดูเนื้ออื่นๆได้นะครับจำปีรวยเหนือเมฆหรือว่าจำปีไตรมาส 65 นะครับ มีหลายเนื้อที่สวยๆนะครับผม สามารถที่จะไปเช่าหาบูชากันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ